สวัสดีครับเราก็อยู่กับเซิร์ฟเบลนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่กระเป๋าก่อนเลยนะครับสเต็กใหม่นะครับเขาจะให้ของเรามาตามนี้เลยนะครับ ผมก็สามารถมารับของแล้วก็มาดูของในที่นี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราโทรศัพท์มือถือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบ iPhone นะครับสามารถเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะก็สามารถดูนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับเป็นร้านค้าขายของเอาไว้ซื้ออุปกรณ์ซื้อน้ำมันแล้วก็ซื้ออาหารนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่ตู้ ATM ตรงจุดเกิดนะครับผมก็สามารถโอนเงินถอนเงินได้นะครับในที่ธนาคารนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถสำหรับเด็กใหม่นะครับอยู่ที่จุดเกิดเลยนะครับเขาจะให้รถมาคนละ1คันนั่นเองก็จะเป็นรถมินิคูเปอร์นั่นเองนะครับก็สามารถนำไปทำงานได้เลยแต่ก็ว่านำไปขับเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนั่นเองนะครับผมแน่แล้วก็ขุดเลยนะครับ เดี๋ยวดูอาชีพต่อไปกันเลยงานอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บเห็ดนั่นเองแล้วก็กดเก็บไปเลยนะครับ เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับท่านผู้ชมนะ คนค่อนข้างเล่นเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับก็มาฟาร์มได้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนะครับใครอยากได้รถรุ่นไหนก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับใช้เงินเขียวซื้อนั่นเองนะจะมีเงินเขียวซื้อนะครับท่านผู้ชม รถก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เท่ๆกันเลยท่านผู้ชมนะ แม่ โอ้โหมีเอาผ่านด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับแต่เรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับใครชอบ skin ที่ไหนก็สามารถมาเลือกเปลี่ยน skin ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง BMK ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจช่อง BMK โนหนึ่งกันด้วยนะครับสำหรับทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากันนะครับทุกคนบ๊ายบายปูนปูน
Getting live. Getting live.